อนุสาวรีย์เลย
หนึ่ง สองสามสี่ห้า
ครับขออนุญาตพ่อผู้ใหญ่ พ่อผู้นำทุกท่านทุกคนเด้อ
พระเดชพระคุณหลวงตานะครับเดินทางมา
ขออนุญาตเรียนเชิญทั้งพี่ละทั้งครับ
ร่วมงานตัดหวายลูกนิมิตนะครับ
เฮ็ดมาตั้งแต่ปี59จนเป็นอุโบสถสมบูรณ์สิเฮ็ดให้สมบูรณ์สุดกับมื้อนี้ คันฮอดมื้อนี้นี่บ่มาก็ห่วย บ่แล้วบ่สวงเด้ ท่านเจ้าภาพที่เดินทางมาถึงแล้วเจ้าภาพลูกนิมิตถ้าท่านปิดทองลูกนิมิตแล้วก็ เรียนเชิญในปรำพิธีแต่ถ้าท่านยังไม่ปิดก็ใจเย็นๆก็ได้หรือท่านจะปิดก่อนก็ได้นะครับอันนี้นำเรียนให้ทุกท่านได้ทราบนะครับ เมื่อถึงท่านจะประจำที่ลูกนิมิตของท่านซึ่งมีรายชื่อที่ติดอยู่เรียบร้อยนะครับทางคณะกรรมการทางพระสงฆ์ได้จัดเตรียมให้ครับก็ไปปิดทองลูกนิมิตลูกนิมิตนี้จะมีทั้งหมดอยู่ปกติจะมีอยู่4ลูกคือทิศทั้ง4แล้วถัดมาก็มีทิศทั้ง8นะครับที่ซ่อนอยู่จาก4ทิศ ส่วนลูกที่ 9 ก็เป็นลูกอุโบสถนะครับเป็นเพิ่มเข้ามานะครับปกตินิมิตก็แปลว่าเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์นะครับอันนี้ทำให้พี่น้องได้เห็นนะครับ
วัดสร้างถ่อนอกนะครับ เด้อ
สิ่งที่เป็นนิมิตได้ก็มีหินมีศิลาลูกขาต้นไม้ภูเขา ได้หลายอย่างสามารถที่จะเป็นนิมิตได้เป็นเครื่องหมายได้เป็นเครื่องหมายว่านี่เด้อเขตขันธสี สิ่งเหล่านี้ฉะนั้นต้องมาดูความถูกต้องนะครับ พี่น้องพ่อแม่พี่น้องบ้านสังทอบ้านไก่บ้านไกลทุกท่านทุกคนก็ขออนุญาตทำความเข้าใจ สิ่งต่างๆเหล่านี้ให้เข้าใจได้สมบูรณ์นะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญพี่น้องเด้อทุกท่านทุกคนตอนนี้ท่าน
เอาอย่าง
สวัสดีครับ ครับ ท่าน ป้องกันจังหวัดพิจิตรโสภารุ่นนะครับเห็นแบบอยู่ในรถวังหันเนี่ยเพิ่นเดินทางมาฮอดแล้วได้พี่น้อง เหลือแต่พี่น้องเฮาได้ตอน พี่น้องเฮาอยู่ทางไหนเนาะแนมเมืองเก้าอี้คือนั่งเรียงกันใส่ลายอยู่ แต่ว่าบ่ท่านมีผู้นั่งเก้าอี้เด้อ เอาผู้ใดมาฮอดเรียนเชิญทางเก้าอี้ทางปรำพิธี สิ3 โมงละเด้นาฬิกาผมแห่งเร็วตั้ง25 นาทีพุ่น ครับ ผมต้องตั้งไว้อาจารย์มหาเสริมนั่งบ่ติดแล้วตอนนี้พี่น้อง อ้าวผู้ใดบ่เคยเห็นพระแลนมาเบิ่งเด้อ เหมือนว่าพระห้ามวิ่งแต่งานไม่เสร็จต้องวิ่งได้นะตอนนี้ ครับตอนนี้ท่าน สิเป็นทาง ท่านประธานในพิธีเดินทางมาถึงแล้วนะครับพี่น้องท่านทวีผิวโก ครับอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญพี่น้องเราพัฒนาแล้วก็เดินทางหายเลย บอกผู้ใหญ่เอ้ย ผู้นำเอ้ย พี่น้องเอ้ย ได้นำหน้าบอยศรีวิชัยเด้อ เอา นำบ่ได้ นำบ่ได้ เอา บ่ว่ากัน ม่วนก็เอานำ บุญก็เอานำ ครับ ขออนุญาตเรียนเชิญพี่น้องครับ มาสร้างขอทุกท่านทุกคนนะครับ ตอนนี้ท่านทวี บุตรโพ ผู้ว่าราชการจังหวัด ประธานในพิธีได้เดินทางถึงบริเวณมณฑลพิธีแล้วนะครับ เมื่อท่านถึงนะครับ ก็จะขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านได้ปิดทองลูกนิมิตก่อนนะครับ อันนี้ทางคณะกรรมการเตรียมพานไว้ให้ท่านประธานในพิธีนะครับ ขออนุญาตมาท่านป้องกันจังหวัด ท่านทวี บุตรโพนะครับ เพิ่นมาปักเขตสีมา
โยมนะครับ มาติดทองลูกนิมิตนะครับ
หม่องนี้ครับ ท่านก็เลยมาร่วมตัดหวายลูกนิมิตครับ ผูกพันธสีมาให้สำเร็จสมบูรณ์ จั่งเป็นอุโบสถสมบูรณ์ เพิ่นบ่หนำใจ ภาษาบ้านเฮาเนาะพี่น้อง เอา บัดนี้ขอเรียนเชิญพี่น้องมาทางนี้เด้อ ผู้อยู่ทางใน ผู้เพิ่นนั่งพิงแดดอยู่ทางผู้ เรียนเชิญทางเก้าอี้ คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยาย ท่านเจ้าภาพลูกนิมิตทั้งเก้ารูปนะครับ ตอนนี้ไม่รีบนะครับ แต่รอท่านอยู่ ก็ขออนุญาตเรียนเชิญพาลูกพาเต้า
ทวี บุตรโพนะครับ อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เดินทางมาเป็นประมุขประธานฝ่ายฆราวาสนะครับ ตัดหวายลูกนิมิตนะครับนี่เด้อนะครับ เมื่อวานนี้ก็เดินทางไปที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ไปถวายไทยทานและก็สนทนาธรรมกับพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ นะครับ นะครับ โยมถวายผ้าไตรบูชานะครับ ก่อนที่จะได้ตัดหวายลูกนิมิตนะครับ ที่วัดสร้างถ่อนอกนะครับ ขอโทษขออภัยนะครับ อาจจะเอ่ยชื่อไม่ถูกก็ขอโทษเด้อนะครับ มาแบบรีบด่วนนิดนึงนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตามาถึงก่อนนะครับ จากนั้นก็อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ นายทวี บุตรโพนะครับ เดินทางมาถึงนะครับ จะมาเป็นประมุขประธานในการตัดหวายลูกนิมิตนะครับ เด้อ เป็นผู้ว่าราชการที่ชาวอำนาจเจริญนะครับ คิดถึงมากนะครับ เด้อ ต้องขอโทษขออภัยที่ไม่ได้ออกชื่อออกนาม ญาติโยมที่มาทำบุญติดทองลูกนิมิตนะครับ บางท่านก็คุ้นแต่หน้านะครับ แต่ว่าชื่อนะครับไม่คุ้นนะครับ เด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กับผมพระมหาอดิศักดิ์ อุปวัฒโนนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมมาติดทองลูกนิมิตนะครับ ก่อนจะเข้าสู่พิธีตัดหวายลูกนิมิตนะครับ ที่วัดสร้างถ่อนอกนะครับ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ วันนี้พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ เมตตาเดินทางมาแต่เช้านะครับ ก่อนหน้านี้ก็เห็นอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ นายทวีป บุตรโพนะครับ เดินทางมาเป็นประมุขประธานตัดหวายลูกนิมิตนะครับ เด้อ นี่ญาติโยมนะครับ กำลังปิดทองนะครับ ก่อนที่จะได้ตัดหวายลูกนิมิตนะครับ พระประธานประจำอุโบสถแห่งนี้นะครับ นะครับ ถูกลมพายุยกไปข้างนอกนู่นนะครับเนี่ย เบาเหลือเกินนะครับ
เดี๋ยวมันก็จะปลิวอีกไหมอะ